ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ moaw พอดแคสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่า The Formula นั่นเองนะครับ ความสัมพันธ์ทางจิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับ ในตอนที่ชื่อว่าพลังงานความถี่การเชื่อมโยงจิตใต้สำนึก ความสามัคคีและความเป็นหนึ่งเดียวกัน มันคือจักรวาลหลายมิตินั่นเองนะครับ มันเป็นตอนที่ แปด ของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ เป็นหนังสือเล่มที่ ยี่สิบห้า ที่ผมได้ทำการแปลนั่นเองนะครับ ของดอกเตอร์โจดิเพนซ่านั่นเองนะครับทีนี้ครับเมื่อตอนที่แล้วมาครับผมได้พูดเกี่ยวกับบทที่สิบนะครับ วันนี้เรากำลังเข้าถึงบทที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ทีนี้ครับบทที่สิบเอ็ดนี้เขาบอกว่าให้ดอกเตอร์โจเนี่ยเขาบอกว่าให้วาดภาพ อนาคตของท่านฟังให้กับ ตัวเองนะครับ ในบทนี้ครับท่านฟังจะได้เรียนรู้การวาดอนาคตนะครับ การ ของของท่านฟังเองด้วยความคิดสร้างสรรค์จากภาคสนามนั่นเอง แทนที่จะสร้างพฤติกรรมสามมิติของเรื่องต่อเรื่องนะครับหากต้องการสร้างโมเดลนี้แล้วใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพ ท่านฟังต้องเข้าใจว่า สองอาณาจักรที่แตกต่างกันที่เราสร้างขึ้น สิ่งหนึ่งเรียกว่าอวกาศและ เวลานะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเวลาและอวกาศ อวกาศและเวลานะครับ แล้วก็อวกาศและเวลาคือโลกทางกายภาพของนิวตันนะครับ ซึ่งมีพื้นฐานของพื้นฐานอยู่ในระบบประสาทสัมผัสของเรา เราสัมผัสทุกสิ่งในความเป็นจริงด้วยสามมิตินะครับ ไม่ใช่มันก็คือประมาณว่าบ้านรถเงินอะไรประมาณนี้แหละที่เราสามารถจับต้องได้นะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับ ประสาทสัมผัสของเราขณะนี้เรากำลังดำเนินชีวิตเรียนรู้และมีประสบการณ์ เราสามารถกำหนดองค์ประกอบเกือบทั้งหมดที่กำหนดกันเป็นโลกแห่งวัตถุ ได้นั่นเอง ดังนั้นครับทุกสิ่งจึงกลายเป็นที่รู้จัก อวกาศ จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ในความเป็นจริงสามมิตินี้ ลักษณะของอวกาศเวลาก็คือมิติของอนุภาพและสสารนะครับ ประกอบไปด้วยร่างกายผู้คน วัตถุ สิ่งของสถานที่ และเวลาเชิงเส้นนะครับ ก็ประมาณว่าบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสามประมาณนี้ หรือลบเจ็ดลบแปดลบเก้าประมาณนี้นะครับ ทุกสิ่งครอบครองตำแหน่งในเวลาและพื้นที่ครับ เรียกว่าตำแหน่งทางฟิสิกส์นะครับโดยมีความสูง ความกว้าง ความลึก ประสาทสัมผัสของท่านฟังก่อให้เกิดประสบการณ์ความเป็นจริงทางกายภาพเหล่านี้นะครับ ท่านฟังได้สัมผัสรูปแบบโครงสร้างมวลและความหนาแน่น อดีตปัจจุบันอนาคตล้วนดำรงอยู่เป็นเส้นตรง ชัดเจนและแยกช่วงเวลาออกจากกัน ทีนี้ครับเราสามารถจดจำอดีตของเราและทำนายอนาคตของเราได้นะตรงนี้ ในอวกาศเวลาอวกาศเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อท่านฟังเคลื่อนผ่านอวกาศท่านฟังจะพบกับเวลานะครับ เพื่อที่จะ ได้รับจากจุดหนึ่งของจิตสำนึกไปยังอีกจุดหนึ่งของจิตสำนึก ร่างกายวัตถุของท่านฟังจะต้องเคลื่อนที่ผ่านอวกาศ และเมื่อท่านฟังยุบอวกาศได้เนี่ยท่านฟังจะพบกับเวลา ยิ่งละฮะยิ่งยะละ ยะละเอ้ย ระยะอ่าใช่ยิ่งระยะห่างในอวกาศมากเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้เวลามากขึ้นเท่านั้นนะครับในการย้ายจากจุดหนึ่งจุดรับรู้หนึ่งไปยังอีกจุดรับรู้หนึ่งในทำนองเดียวกันครับยิ่งท่านฟังเดินผ่านอวกาศได้เร็วมากเท่าไหร่ ยิ่งใช้เวลาน้อยลงเท่านั้น ท่านฟังทราบระยะทางในอวกาศที่ท่านฟังต้องเดินทางและความเร็วการไปนั่นเอง นะครับก็คือเวลาที่ท่านฟังทราบระยะทางในอวกาศเนี่ยเราต้องเดินทางและความเร็วในการที่เราจะไปถึงจุดจุดหนึ่ง ท่านฟังสามารถคาดเดาได้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนตามกฎของนิวตัน หรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าฟิสิกส์คลาสสิกนั่นเองนะครับดังนั้นครับอวกาศ เวลาจึงขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ทราบและคาดเดาได้นั่นเอง สิ่งของผู้คนและวัตถุทางกายภาพ ล้วนเป็นตัวแทนของจุดรับรู้ที่แยกจากกัน เมื่อท่านฟังสังเกตเห็นบางสิ่งครับหรือบางคนช่องว่างระหว่าง ท่านฟังกับสิ่งอื่นแสดงว่าท่านฟังแยกจากใครบางคนหรือบางสิ่งนั่นเอง แนวคิดนี้ยังใช้ได้กับการแยกระหว่างสองประสบการณ์นะครับการบรรลุเป้าหมายหรือการเปลี่ยนแปลงความเชื่อนะครับหากท่านฟังจำได้ว่าท่านฟังมีชีวิตอยู่เพื่อเอาชีวิตรอดมาก เท่าไหร่ ท่านฟังก็ยิ่งจำกัดความสนใจไปที่โลกวัตถุมากขึ้นเท่านั้น ยังไงครับก็ ตลอดช่วงชีวิตที่ผมผ่านมานะครับผมก็เคยใช้ชีวิตแบบ ที่ดอกเตอร์โจพูดนั่นแหละนะครับก็คือเคยใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอดนะครับเนื่องจากผมก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยมหาศาลขนาดนั้นนะครับหรือมีเงินก็คือเป็นครอบครัวธรรมดาธรรมดานะครับก็หาเช้ากินค่ำมาแหละนะครับ นั่นแหละทำให้ผมทราบเลยว่า มันมีทั้งโลกของการเปลี่ยนเป้าหมายการบรรลุเป้าหมายและการเปลี่ยนแปลงความเชื่อนั่นเองซึ่งเราสามารถเปลี่ยนในตรงนี้ได้นะครับ ถ้าฟังยิ่งจำกัดความสนใจไปที่โลกของวัตถุมากขึ้นเท่าไหร่และใช้ประสาทสัมผัสของท่านฟังเพื่อกำหนดความเป็นจริง ผลลัพธ์ก็คือยิ่งท่านฟังมีชีวิตอยู่เอาชีวิตรอดมากเท่าไหร่ ท่านฟังก็ยิ่งประสบกับความแตกแยกความขาดแคลน ความไม่มีนะครับหรือความเป็นคู่มากขึ้นนะครับ ดูจาก รูปวัตถุนิยมจากบทที่หกก็ได้นะครับสภาวะความเครียดความเรื้อรังถ้าฟังจะดึงพลังงานชีวิตทั้งร่างกายและจิตใจรวมถึงพลังงานรอบข้างด้วยพลังงานสำคัญสำคัญที่อยู่รอบๆร่างกายของท่านฟังด้วยท่านฟัง ก็จะดึงออกมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องและมันจะหดตัวลงตามกาลเวลาด้วยนะครับท่านฟังจะมีสสารมากขึ้นและมีพลังน้อยลง ทุกครั้งอยู่ในกฎแห่งอวกาศเวลานะครับเมื่อท่านฟังเป็นวัตถุที่พยายามส่ง ผลกระทบต่อวัตถุ ท่านฟังจะต้องไปต่อสู้บังคับจัดการ คาดการควบคุมดิ้นรนนะครับ พยายามและแข่งขันนั่นเอง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ และทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาและพลังงาน ยังไงมั่งครับ ถ้าฟังเป็นพลังงานที่ดร.โจพูดไปเมื่อกี้เนี่ย มันเหมือนกับเป็นดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์หนึ่งที่ไม่มีแสงนะครับ ดาวเคราะห์นี้จะ หลุดวงโคจรแล้วเดินทางไปรอบทั้งจักรวาล มืดมองไม่เห็นไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด นี่แหละคือที่ผมอยากจะบอก ดังนั้นครับในโลกของมนุษย์นะครับ มันจะมีการแข่งขันเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ทำให้คนหลุดกันเยอะนะครับโอ้มีแข่งขันทั้งในเกมมือถือ ในกีฬา ในอะไรอีก การเรียนการศึกษานะครับ มันทำให้เราหลุดจริงๆนะ ผมบอกเลยว่าเราเราหลุดออกจากข้างในเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้แอป ออกมาใหม่เยอะมากนะครับ ผมดูว่าเขาพยายามจะดึงสติข้างในออกมาให้หมดนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเมื่อ เรามีการแข่งขัน แข่งขันมากขึ้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์และทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาและพลังงาน ในการสร้างสนามแทนสสารและดึงประสบการณ์ใหม่เข้าสู่ตัวท่านฟังออกจากอาณาจักรแห่งมิติที่สามและ ลอดผ่านรูเข็มเข้าสู่มิติที่สี่นั่นก็คือเวลานั่นเอง ทีนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องประตูสู่ควอนตัมหรือ โฟร์ ดี นะครับก็คือจากอวกาศเวลา สาม ดี สู่อวกาศเวลาคือ ห้า ดี เมื่อท่านฟังเปลี่ยนจากการโฟกัสไปที่แคบนะครับวงเล็บสสาร ไปสู่การโฟกัสแบบเปิดนะครับวงเล็บสนามพลังงานควอนตัมและยอมจำนนทุกแง่มุมของบุคลิกภาพที่เรารู้จัก ท่านฟังกำลังจะดึงความสนใจ ของท่านฟังไปสู่โลกภายนอกของผู้คนวัตถุสิ่งของและสถานที่ต่างๆท่านฟังลืมร่างกายของท่านฟังก็คือวงเล็บความเจ็บปวดความหิวแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการขับรถก็เช่นกัน ท่านฟังจะไม่หมกมุ่นอยู่กับอดีตที่คุ้นเคย หรืออนาคตที่คาดเดาได้อีกต่อไปและท่านฟังฝึกหันความสนใจของท่านฟังไปสู่โลกแห่งพลังงานความถี่ จิตใต้สำนึกจิตสำนึก พลังงานต่างๆนั่นคือช่วงเวลาที่ท่านฟังกลายเป็นคนที่ไม่มีร่างกายไม่มีใครไม่มีสิ่งใดไม่มีที่ไหนและไม่มีเวลา ขณะที่ผมพูดใน moaw Podcast เนี่ยผมรู้สึกแบบนี้จริงๆนะท่านฟังถ้าฟังฟังเสียงผมได้เลยนะครับว่าผม รู้สึกแบบนี้จริงๆนะครับมันเหมือนกับ ผมอยู่ในมิติอัน อันมืดมนและเคว้งคว้างอะครับประมาณนี้แล้วเวลาที่ผมถ่ายทอดเนี่ยผมก็จะพูด ด้วยความนิ่งและสุขุมนะครับ ตอนนี้ท่านฟังกำลังทุ่มเทกับความสนใจและพลังงานของทั้งหมดของท่านฟังเนี่ยออกจากความเป็นจริงสามมิติ ซึ่งมีพื้นฐานอยู่ความรู้นะครับอยู่บนความรู้นะครับและทุ่มเทพลังงานของท่านฟังเนี่ยไปสู่ความเป็นไปได้ สิ่งที่ไม่รู้ซึ่งเป็นช่วงเวลาปัจจุบันนิรันดร์นี่คือความหมายของการก้าวข้ามความเป็นตัวของตัวเอง เมื่อได้ฟังไปจากสิ่งที่รู้ไปสู่จากสิ่งที่ไม่รู้นั่นคือช่วงเวลาที่ฟังกำลังเข้าสู่ประตูสนามควอนตัมนั่นเอง ท่านฟังไม่สามารถเข้าสู่สนามควอนตัมในฐานะร่างบางๆหรือ เนื้อหนังมังสาของมนุษย์ได้นะครับท่านฟังสามารถเข้าไปในฐานะคนที่ไม่มีตัวตนเท่านั้น ก็คือการฝึกสมาธินั่นแหละท่านฟังผมบอกเลยว่าเราไม่สามารถ คือท่านฟังหนีได้นะเรื่องการฝึกสมาธิไม่ไม่ทำก็ได้นะครับหรือไม่ลองก็ได้ผมผมไม่ได้ห้ามอะไรแต่ ผมยอมรับว่าตัวตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดื้อมากนะครับแล้วก็พยายามเรียนรู้ตลอดนะครับลองมาหมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเอาตัวเองไปแช่น้ำแข็งเอาตัวเองไปลองทุกศาสตร์ทุกศาสนานะครับทุกความเชื่อที่เขามีอะไร สุดสุดท้ายเราก็ต้องมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับท่านฟังไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่ผมพูดในฐานะของผมนะครับทีนี้ ในฐานะคนที่ไม่มีตัวตนครับหากต้องการย้ายเข้าสู่อาณาจักรแห่งกาลเวลานะครับท่านฟังต้องมีจิตสำนึกที่บริสุทธิ์มากนะครับและอยู่ในจุดที่เหมาะสมของช่วงเวลาปัจจุบันที่เอื้อเฟื้อวัตถุใดๆที่เคลื่อนที่เร็วกว่าแสงเสียงและก็จะกลายเป็นพลังงานได้เอง นี่แหละคือกฎที่ผมคิดว่าตรงนี้สามารถนำไปทำประตูวาร์ปหรือประตูมิติได้นะครับ เวลาและอวกาศครับเวลาและอวกาศเนี่ยเป็นโลกของควอนตัมที่มีมีวัตถุซึ่งไม่มีอะไรทางกายภาพมันเป็นความจริงที่ผกผันตั้งอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่ไม่รู้ความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดพลังงานความถี่การเชื่อมโยงจิตสำนึกความสามัคคีและความเป็นหนึ่งเดียวมันคือจักรวาลหลายมิติหรือ Meta World ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้แหละ ซึ่งผมมีรูปจากหนังสือนะครับผมเอารูปนี้ให้ดูดีกว่า นี่ครับ คำนี้เลย Meta World ใช่ใช่ใช่นะครับก็ มันคือจักรวาลหลายมิตินะครับนั่นแหละใน ในเรื่องของ time space เวลาเนี่ยเป็นนิรันดร์นะครับอาณาจักรแห่งความไม่รู้ขอบเขตของความถี่พลังงาน แรงสั่นสะเทือนความคิดข้อมูลจิตสำนึก ไม่มีวัตถุใดอยู่เลยนะครับไม่มีสิ่งใดที่เป็นของ ท้องถิ่นในอวกาศในเวลาไม่ใช่ท้องถิ่นด้วยซ้ำนะครับความเป็นไปได้ทั้งหมดมีอยู่ในนิรันดร์ในขณะนี้นะครับท่านฟังสามารถปรับคลื่นความถี่ และความเป็นไปได้ด้วยจิตสำนึกของท่านฟังโดยการรับรู้ถึงสิ่งเหล่านั้น ท่านฟังสัมผัสความเป็นจริงนี้ครับด้วยความตระหนักรู้ไม่ใช่ประสาทสัมผัสของท่านฟัง ที่นี่ท่านฟังไม่สามารถทำงานเป็นร่างกายได้ มิติที่แตกต่าง ดำรงอยู่ตามความถี่ ที่แตกต่างกันในช่วงเวลาปัจจุบันนิรันดร์ เมื่อท่านฟังก้าวข้ามผ่านกาลเวลาครับท่านฟังจะพบกับมิติหรือช่องว่างที่แตกต่างกัน เปลี่ยนความเร็วของความถี่การสั่นสะเทือนหรือความรู้สึกตัวการรับรู้ของท่านฟัง ท่านฟังเคลื่อนตัวไปผ่านกาลเวลาวงเล็บครับการเดินทางข้ามเวลาแหละนะครับและความเป็นจริงที่เป็นไปได้ที่มีอยู่ ไม่มีอะไรแยกจากกันได้ครับไม่มีอะไรแยกระหว่างสองจุดแห่งจิตสำนึก ทุกสิ่งเชื่อมโยงกันด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น นะครับ ซึ่งมีลายเซ็นเป็นความครบถ้วนสมบูรณ์ เวลาไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นนิรันดร ซึ่งหมายความว่าไม่มีการแบ่งแยกระหว่างอดีตและอนาคต เนื่องจากไม่มีที่ว่างตรงนี้ ซึ่งหมายความว่า ไม่มีเวลาเชิงเส้นครับ ซึ่งไม่ต้องการหรือไม่ต้องใช้เวลาในการย้ายจาก ที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง หรือมิติหนึ่งไปอีกมิติหนึ่ง ทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับว่าจำนวนประสบการณ์ที่เป็นไปได้เท่ากับจินตนาการของท่านฟัง นะครับ งงไหมครับ ก็คือเหมือน ยิ่งท่านฟังจินตนาการหรือสร้างสรรค์ในโลกของการฝึกสมาธิมากเท่าไหร่ แล้วท่านฟังนิ่งมากขึ้นเท่านั้น ทุกสิ่งที่ท่านฟังต้องการที่สร้างสรรค์ในมิตินั้นเกิดขึ้นจริงนะครับ ในขอบเขตของมิติเวลาครับ เราสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ โดย เปลี่ยนความถี่ของพลังงานในตัวเรา เมื่อได้ฟังอยู่ในอาณาจักรนี้ครับ และเชื่อมต่อกับทุกสิ่งได้เนี่ย การย้ายจากจุดหนึ่งของจิตสำนึกไปยังอีกจุดหนึ่งของจิตสำนึก เพียงแค่ต้องมีความคิดใหม่ เนื่องจากทุกความคิดมีความถี่ นะครับ อย่างเช่นคำว่ารัก คำว่าชอบก็มีความถี่ การเปลี่ยนแปลงก็มีความถี่ การไปข้างหน้าก็มีความถี่ เมื่อได้ฟังมีความคิดในขอบเขตของความเป็นไปได้ทั้งหมด และสามารถรับรู้ถึงความถี่ พลังงานของมันได้ ใช่ไหมครับ ท่านฟังจึงสามารถสร้างจากสนามแทนที่จะสร้างจากสสาร เมื่อท่านฟังเปลี่ยนความคิดและความถี่ของท่านฟังเหล่านั้นใช่ไหมครับ ท่านฟังสามารถเคลื่อนผ่านกาลเวลาและสัมผัสกับพื้นที่แตกที่มันแตกต่างกันได้ สามารถสัมผัสอดีตปัจจุบันและอนาคตไปพร้อมๆกันได้ นะครับ ผมเป็นแบบนี้นะครับ และ เพียงแค่เปลี่ยนความคิดรับรู้ความถี่ ก้าวข้ามความเป็นตัวเอง เมื่อเราอยู่ในเหนือตัวเอง เราก็จะย้ายจากโฟกัสแคบ โฟกัส โฟกัสแบบเปิด ความสนใจที่อยู่ในวัตถุ สิ่งของผู้คนและสถานที่ วงเล็บอนุภาพ ความใส่ใจที่อยู่ใน อวกาศพลังงานความถี่และผู้คน ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง จากนี้เลยครับ ตามรูปเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ซึ่งดินแดนแห่งอวกาศนั้นเป็นนิรันดรนะครับ ดินแดนแห่งกาลเวลาเป็นนิรันดรนะครับ ทุกอย่างเป็นนิรันดร สถานะของการแยกความเป็นคู่และขั้วและท้องถิ่น สภาวะแห่งความเป็นเอกภาพ ความเป็นหนึ่งเดียวกัน ความสมบูรณ์และความไม่มีที่อยู่ในท้องถิ่นที่รู้จักกัน หรือไม่รู้จักกันนะครับ ความเป็นไปได้ที่จำกัด ความเป็นไปได้ที่ไม่จำกัด จักรวาลทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมด นี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยว่า ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมด สามารถเปลี่ยนแปลงและสามารถสร้างสรรค์ได้นั่นเอง การ มันเป็นการแบบคล้ายๆกับว่า เป็นการแข่งขันแบบ สั่นสะเทือนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะครับ การแข่งขันแบบสั่นสะเทือนนะครับ ในขอบเขตของมิติเวลาซึ่งมีความเป็นไปได้ทั้งหมด ท่านฟังไม่ได้สร้างอะไรเลยจริงๆครับ ท่านฟังแค่ส่งความคิดออกไปด้วยสมองที่เชื่อมโยงกัน และดึงประสบการณ์ของท่านฟังน่ะมาสู่โดยสัมผัสมัน ด้วยหัวใจที่เชื่อมโยงกัน และสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นความถี่ของการสั่น เมื่อพลังงานของฟังประสานกับสมองที่เชื่อมโยงกัน และหัวใจที่เชื่อมโยงกัน และมีการจับคู่แบบสั่นสะเทือน เมื่อท่านฟังสร้างจากสนามแทนที่จะสร้างจากสสาร ท่านฟังไม่จำเป็นต้องไปที่ใดก็ต่อ ไม่จำเป็นต้องไปที่ใดอีกต่อไป เพื่อให้ได้สิ่งที่ท่านฟังต้องการ ทำไมล่ะครับ เพราะกอไก่ก็คือไม่มีที่ไปที่นี่ วงเล็บไม่มีที่ว่างและเวลา และขอไข่ก็คือ ท่านฟังเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิด หรือสนามรวมพลังที่เชื่อมโยงกันทุกสิ่งที่เป็นวัตถุ เมื่อจิตสำนึกของท่านฟังเนี่ยผสานเข้ากับจิตสำนึกของสนามรวม ท่านฟังกำลังดึงประสบการณ์มาสู่ตัวท่านฟัง ท่านฟังคือกระแสน้ำวนครับ ตอนนี้ท่านฟังไม่ได้สร้างจากความเป็นคู่หรือขั้วอีกต่อไปนะครับ และแต่ท่านฟังกำลังสร้างจากความสมบูรณ์ และหากท่านฟังกำลังประสบกับอารมณ์ที่ยกระดับขึ้นของความปิติยินดี ความสุขและความสมบูรณ์ ความยินดีในอารมณ์เหล่านั้นคงอยากให้ท่านฟังไม่ละทิ้งช่วงเวลาปัจจุบัน และความเป็นจริงของฟังจะเชื่อว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นกับท่านฟังในขณะนั้น และนั่นคือเวลาแห่งความมหัศจรรย์ครับท่านฟังที่จะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นในขณะนั้น เมื่อท่านฟังละความสนใจจากบางสิ่ง ท่านฟังจะเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่า ท่านฟังจะผสมผสานเข้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง และด้วยเหตุนี้เอง ท่านฟังจึงสามารถมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณแกรบคุณแกรนเบนเดอร์ได้เคยบอกไว้นะครับว่าเคยพูดอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถอ่านเพิ่มเติมจากหนังสือที่กลายเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้นะครับ ผมได้ทำการแปลไว้แล้วนะครับ และทีนี้ครับ ผมจะพูดต่อนะครับ ก็คือด็อกเตอร์เนี่ยเขาพูดถึงรูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดมาเป็นข้อๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยคืออากาศเวลานะครับ ดินแดนที่แห่งอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือโลกของนิวตันนะครับ ตรงนี้คือการเชื่อมต่อของสะพานควอนตัมนะครับ หรือช่วงเวลาปัจจุบันนั่นแหละนะครับ ต่อไปก็คือเวลาและอวกาศ อาณาจักรแห่งกาลเวลานิรันดร์โลกของควอนตัม อันนี้ก็คือไม่มีที่รู้จัก ไม่มีที่สิ้นสุด ความเป็นไปได้ทั้งหมดนั่นเอง ขอพูดตรงนี้ก่อนนะครับ ก็มีช่องเดียวนะครับ จิตสำนึกของร่างกายใดก็ได้ ใครก็ได้ อะไรก็ได้ ที่ไหนก็ได้ เวลาใดก็ได้ ตรงนี้สำคัญนะครับ จิตสำนึกของทุกคน ทุกคนทุกอย่าง ทุกเวลา ทุกที่ ทุกเวลานะครับ จักรวาลห้ามิติไร้รูป ไร้โครงสร้าง ไม่มีอะไรทางกายภาพเลย พลังงาน ความถี่ที่ไม่ใช่ท้องถิ่นนะครับ จิตสำนึกที่กำหนดโลกที่ไม่มีวัตถุ ไม่ใช่ความรู้สึก ต่อไปครับก็คือ ปฏิสสารวงเล็บก็คือคลื่นนั่นแหละนะครับ พลังงานความถี่การสั่นสะเทือน ความคิดข้อมูลจิตสำนึกนั่นเองนะครับ เวลาต่อไปก็คือเวลาที่เป็นเชิงเส้นนะครับ อดีตอนาคตล้วนที่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เวลาเป็นอนันต์และเป็นนิรันดร์นะครับ ต่อไปก็คือเรื่องไร้สาระความจริงเหนือความรู้สึก จิตสำนึกสร้างความเชื่อมโยง ความสมบูรณ์และความเป็นหนึ่งเดียวกัน ต่อไปก็คือคาดเดาไม่ได้นี่เองนะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะไล่จากข้างบนลงล่างแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการเข้าใจง่าย ตัวนี้ผมพูดถึงตรงนี้อีกนิดนึงก็คือการเชื่อมต่อของสะพานนะครับ หรือควอนตัมในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ จิตสำนึกของเรานะครับ คือไม่มีใครไม่มีอะไรไม่มีที่ไหนไม่มีเวลา จักรวาลสี่มิติ สสารแปลงเป็นพลังงานความเร็วแสง เกิน เกินกว่าร่างกายสิ่งแวดล้อมและเวลา ประตูสู่ควอนตัม เวลาช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ การเปลี่ยนแปลงจากโลกวัตถุไปสู่โลกที่ไม่มีวัตถุเกินกว่าประสาทสัมผัสนั่นเอง ความสนใจที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ต่อไปครับตรงนี้ก็คือดินแดนแห่งไม่มีที่สิ้นสุดหรือโลกของนิวตันนั่นแหละนะครับ จิตสำนึกของร่างกายบางส่วนบางคนบางสิ่งบางอย่างที่มีที่ไหนสักแห่งหนึ่ง จักรวาลสามมิติที่แบบหนาแน่น โครงสร้างแบบมีโครงสร้างแล้วมีรูปแบบ สสารเออสสารของท้องถิ่นนะครับ หรือตำแหน่งในอวกาศและเวลา มีความสูงความกว้างและความลึกนั่นเอง ต่อไปก็คือประสาทสัมผัสกำหนดโลกแห่งวัตถุนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือเป็นสสารอนุภาพร่างกายคนสิ่งของวัตถุสถานที่และเวลานะครับ เวลาเป็นเส้นตรงครับ อดีตปัจจุบันอนาคตไม่ต่อเนื่องกัน ประสาทสัมผัสสร้างความแตกแยกความเป็นคู่และขั้วนะครับ หรือพูดง่ายๆคือเหมือนการเอาชีวิตรอดนั่นแหละนะครับ รู้จักและคาดเดาได้นะครับ ผมบอกผมอยากจะบอกว่ามนุษย์ส่วนส่วนใหญ่และทั่วไปนะครับ แต่ไม่เหมารวมทั้งหมดอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้เลย ผมอยากให้ท่านฟังทุกท่านเนี่ยมาฝั่งนี้ นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เป็นพลังงานที่ท่านฟังสามารถทำได้ทุกคนด้วย ทีนี้ครับ ดอกเตอร์เขาบอกว่า การสะท้อนนะครับก็คือเขาอยากให้ท่านฟังทุกท่านเนี่ยสร้างการเชื่อมโยงกับหัวใจอีกครั้งหนึ่งท่านท่านฟังทำอะไรได้ดีครับแล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยอยากทำอะไรมาดีขึ้นหรือแตกต่างกันออกไป ท่านฟังภูมิใจสิ่งใด และท่านฟังรู้สึกขอบคุณสำหรับความพยายามของท่านฟังได้อย่างไร ท่านฟังครับผมรักท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ และจะรักตลอดไปขอบคุณที่คอยเข้ามาฟังอย่างต่อเนื่องนะครับผมทราบถึงพลังงานของท่านฟังทุกท่านเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ ไว้เจอกันนะครับแล้วก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับที่คอยสนับสนุนผมมาถึงทุกๆวันนี้นะครับแล้วแล้วก็ขอบคุณที่เกิดผมขึ้นมาขอบคุณพลังงานที่สัมผัสได้สัมผัสไม่ได้ จิตสำนึกจิตใต้สำนึกผีวิญญาณเทพเจ้าความเชื่อทุกศาสนา สิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสัมผัสและจับต้องผู้คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตและผ่านออกไป บริษัทพนักงานทุกท่านผู้คนที่เข้ามาหาผม แล้วก็ ขอบคุณ จักรวาลและกาแล็กซี่ด้วยนะครับ ขอบคุณไปถึง พลังงานที่เรียกว่าเงินที่ไหลเวียนอยู่ในบัญชีของผม และมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องในบัญชีตลาดหุ้นสหรัฐนั่นเองและมากมายถึง แปดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองขอบคุณนะครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกันทุกคนนะครับ